อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามครับผมมาดูกันครับวันนี้ทุน 500 เหมือนเดิมครับผมBattlegroundRoyale นะไปเทคนิคเดิมครับ bet 5 บาท 3 ไม้ไป เพื่อหาการจ่ายครับผม เพื่อหาการจ่าย เทคนิคเดียวเทคนิคเดิมครับ เอ้ย โอเค ไปไม้ที่ 2 ครับ ไม้ที่ 3เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย เย็ดเค มาเฉย3 ไม้เท่านั้นครับทุกคน เชดโด อะไรมันจะไวขนาดนั้น เอ้ย เอ้ยได้เท่าไหร่มาดูหมับเข้าให้ ยังไง เอ้ยวืดไป ยังไง หมับ ยังไง เอ้ย เอ้ยสวยๆหน่อยโอ้โห สวยๆหน่อยลูกสวยสวยสวยหน่อยสวยสวยสวยมาอีก มาอีกเอ้ยเฮ้ยช้าเว้ย มาอีก มาอีกมาอีกสวยมาอีก มาอีก แรม ยังจ่ายน้อยอยู่ยังจ่ายน้อยอยู่ ยังจ่ายน้อยอยู่มา เฮ้ย เฮ้ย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 น้อยไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย น้อยไปหรือเปล่า น้อยไปหรือเปล่ามาอีก น้อยไปหรือเปล่ามาอีก น้อยไปหรือเปล่า เช็ดโด <laughs> สวย โอ้ยโอเคครับก็ถือว่า ได้อยู่นะ ได้อยู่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 โอเค อ่ะ ทีนี้ ผมไป bet 10ครับ3ไม้เหมือนเดิมครับผมเพื่อหาการจ่ายครับ นี่คือเราเลื่อนค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่มีการจ่ายก็เป็น5ไม้แต่อันนี้มีการจ่ายนะ ผมก็ไปที่ bet 30ครับ ไปดูกัน ว่าจะเข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า ขยับขึ้นมา bet 30คือหลังจากจบ free spin นี่ก็ขึ้น bet ได้ครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะก็ลองดูทุนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทุนรวมทุนแล้วไม่เยอะมากก็เล่น bet เดิมก็ได้ครับ อึบ โอ้ย โอ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวลูกตัวเดียวลูกตัวเดียวตัวเดียวลูกตัวเดียวตัว มาหน่อยดีมาหน่อยดีมาหน่อยดี มาหน่อยดี มาหน่อยดี ยังไงเอ้ยอะไรวะ สวยมาอีก สวย มาอีก สวย แจโด เอาสิเอาสิ เอาสิแม่งฟื้นคืนชีพครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> กดผิดจะไปขึ้นเบ็ด50เฉย เอาสิ มาอีกแล้วครับทุกคนมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเข้าเร็วมากโอ้โหวิธีนี้ แชโด ยังเอ้ย ยังไง มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยครับ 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 สวยครับ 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 ถึงจะจ่ายน้อยแต่จ่ายนะ จ่ายน้อยแต่จ่ายนะ ยังไง เอ้ย มาอีกดิ เฮ้ยจ่ายน้อยจังวะ โอ้ย เอ้ยยังไง สวยครับ สวยครับ <laughs> เอ้ย ยังไง เอ้ย ชิบหายแล้วยังไง มา มาอีก มาอีกสิ โอเค ได้กำไรประมาณ900ผมว่าผมหยุดดีกว่าผมว่าผมพอแล้วดีกว่านะ วิธีนี้ยังได้เรื่องนะทุกคนนะวิธีนี้ยังได้เรื่องนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมยังไงก็ช่วยรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ด้วยนะครับแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ